ไปดูเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมานะคะ เกิดเหตุเพลิงไหม้บริเวณชุมชนแออัดด้านหลังตลาดคอมเพล็กซ์กลางเมืองหาดใหญ่นะคะ ส่งผลให้มีบ้านเรือนถูกเพลิงไหม้กว่า สิบ หลังคาเรือน โดยเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมาเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นภายในชุมชนริมทางรถไฟ ซึ่งตั้งอยู่ด้านหลังตลาดคอมเพล็กซ์ซึ่งเป็นตลาดค้าส่งไม้ผลของเมืองหาดใหญ่ อยู่บริเวณถนนรัตการนะคะ ซึ่งเป็นชุมชนแออัดนะคะ โดยทางด้านตำรวจพร้อมด้วยปลัดเทศบาลนครหาดใหญ่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุพบว่าไฟได้ลุกไหม้รุนแรงและก็ลุกลามรวดเร็วมากค่ะ เพราะบ้านที่ถูกไฟไหม้สร้างด้วยไม้ชั้นเดียว และก็มีสภาพเก่ามุงด้วยสังกะสี เจ้าที่ดับเพลิงของเทศบาลต้องระดมรถดับเพลิงจำนวนถึง สิบ คัน เข้าไประงับเพลิง ท่ามกลางความโกลาหลทั้งชุมชนค่ะ ทั้งบ้านเรือนร้านค้าที่อยู่รอบๆจุดเกิดเหตุ ต้องมีการขนย้ายข้าวของเครื่องใช้กันออกมา เพราะกลัวว่าไฟจะลุกลามมาถึง ส่วนบ้านที่ถูกไฟไหม้ทำได้เพียงหนีเอาชีวิตรอดออกมา แทบไม่สามารถหยิบฉวยอะไรออกมาได้เลยค่ะ เพราะไฟได้ลุกลามอย่างรวดเร็ว โดยทางเจ้าที่ดับเพลิงต้องใช้เวลาฉีดน้ำดับไฟกว่า หนึ่ง ชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไปได้ แต่ต้องฉีดน้ำเลี้ยงตลอดเวลานะคะ จนกว่าจะมอดสนิท ซึ่งจากการตรวจสอบในเบื้องต้นพบว่ามีบ้านเรือนถูกไฟไหม้ สิบ หลัง บางส่วนใช้เป็นสถานที่เก็บสินค้าและอยู่ในสภาพที่กลายเป็นเถ้าถ่าน แทบไม่เหลืออะไรเลยค่ะ และก็ไม่มีผู้สูญหาย ขอไปค่ะ และก็มีผู้สูญหายหนึ่งคน ซึ่งเป็นชายอายุ เจ็ดสิบ ปี และก็เป็นผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งจากการสอบถามเจ้าของบ้านบอกว่าก่อนเกิดเหตุหม้อแปลงไฟฟ้าเกิดระเบิดขึ้นทำให้เกิดประกายไฟไปติดตัวบ้านจนเกิดไฟไหม้ลุกลามที่อยู่ติดกันอย่างรวดเร็ว ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะในช่วงเช้าที่ผ่านมาทางด้านเจ้าที่เทศบาลนครหาดใหญ่ได้มีการลงพื้นที่ไปพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบเหตุไฟไหม้ชุมชนแออัดกลางเมืองหาดใหญ่แล้วค่ะ ซึ่งความคืบหน้านะคะเหตุเพลิงไหม้ชุมชนแออัดริมทางรถไฟด้านหลังตลาดคอมเพล็กซ์ถนนรัตการใจกลางเมืองหาดใหญ่เมื่อช่วงเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมาทำให้มีชาวบ้านและร้านค้าได้รับความเสียหายกว่า สิบ หลัง มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายคือนายลิ้วพนรายอายุ เจ็ดสิบสอง ปีนะคะซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงนั้นล่าสุดช่วงสายวันนี้ทางเจ้าที่นะคะลงไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งเพื่อสรุปความเสียหายหาสาเหตุของไฟไหม้พร้อมกับตั้งศูนย์ช่วยเหลือรับแจ้งประชาชนที่บ้านเรือนถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมดทั้งในเรื่องของเอกสารและก็ทรัพย์สินต่างๆโดยจากการตรวจสอบความเสียหายนะคะเพราะว่ามีบ้านเรือนถูกไฟไหม้ทั้งสิ้น สิบสี่ หลังเสียหายเล็กน้อย สอง หลังแผงขายผักอีกหนึ่งแผงมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายก็คือนายลิ้วพรรณรายอายุ เจ็ดสิบสอง ปีที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงและติดอยู่ภายในห้องออกมาไม่ได้และมีชาวบ้านได้รับผลกระทบไม่มีที่อยู่อาศัยอีกจำนวน สามสิบสาม คน ส่วนสาเหตุจากการสอบสวนพยานและผู้เห็นเหตุการณ์นะคะเบื้องต้นบอกตรงกันเลยค่ะว่าเกิดจากหม้อแปลงระเบิดประกายไฟได้ลุกลามไปติดตัวบ้านประกอบกับสภาพเป็นบ้านเก่าแออัดสร้างด้วยไม้ไผ่นะคะทำให้ไฟลุกลามได้อย่างรวดเร็วซึ่งเจ้าที่ได้มีการเข้าตรวจสอบเก็บหลักฐานจุดที่เป็นต้นเพลิงเพื่อสรุปสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งในขณะที่ชาวบ้านที่ถูกไฟไหม้บอกว่าต้องการให้ภาครัฐช่วยเหลือเรื่องที่อยู่อาศัยและเสื้อผ้ารวมถึงเงินทุนประกอบอาชีพเพราะทุกคนแทบสิ้นเนื้อประดาตัวไม่สามารถขนย้ายสิ่งของออกมาได้ทันค่ะในขณะที่ทางเทศบาลเองและก็ฝ่ายปกครองจะเข้าไปสำรวจดูผู้ได้รับผลกระทบอีกครั้งนะคะว่าจะมีการช่วยเหลือตามระเบียบราชการได้อย่างไรบ้างค่ะ